แพ้นิวคาสเซิลสองหนึ่งฮาวิบานสองลูเบนดิอาร์หนึ่งถ้าครึ่งแรกมึงไม่มีดอนนารุมม่าอาจจะไม่โดนแค่สองนะ กูเห็นอะไรไหมปีนี้กูเห็นอะไรหรือยังทุกอย่างมันเป็นใจให้ไอ้นอนหมดเลยกูคิดเห็นยังไงอะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติถ้ามันจะแชมป์ก็แชมป์ตามธรรมชาติไปพวกมึงพลาดกันเองนี่มันมาดีด้วยแต่ถ้าเราคอยจี้มันเรื่อยๆเหมือนเดิมมันก็หลอนได้ท้ายฤดูกาลมันอาจจะแกว่งสุดท้ายก็ได้เฝ้าถ้วยตามธรรมชาติ สงสารไอ้นอนคนแช่งเยอะเว้ยธรรมชาติคัดสรรยังไงก็เอาแบบนั้นแหละมึงไม่ต้องพูดเยอะเอาสมุดสะสมมาไหมเอามาทำเหี้ยอะไรล่ะฮาแลนด์กูหายเข้ากี่เมฆไปแล้วแม่งเอ้ยลมเสียกูก็แพ้มาเหมือนกันไม่เห็นตามหากูบ้างอะ อ้าวแล้วแม่มาช่วยหาเพื่อนก่อนนะ หาผมกันอยู่เหรอครู ไอ้หงมึงไปไหนมาเนี่ยคนก็หามึงกันไอ้ควากอยู่ในป่านี่แหละครูโดนฟอเรสต์ขังโอ้ยป่าป่าป่า มันตัวจริงป่าวะสามศูนย์คาบ้านกูถึงว่ามึงหายไปนานเลยทั้งคาบ้านทั้งสามเม็ดเดี๋ยวมึงมึงรับได้ไหมล่ะมึงจะหน้าด้านเดินออกมาส่งการบ้านมึงแบบปกติไหมให้กูหายเข้าเล้ากูไปไม่ต้องโผล่มาก็ดีอยู่แล้วเมื่อรีโร่ซาวน่ากิฟไว้ของแสลงมึงเลยสินะผ่านมาสองวันแล้วกูยังฝันร้ายถึงทุกวันนี้แถมเอากูมาหลงป่าคนหากูทั้งประเทศโดยเฉพาะไอ้แมนยูเนี่ยโถเสนอหน้านำทีมหากูเลย รักกันจริงๆเอาสมุดสะสมมาอย่าช้าสะสมอะไรครูทั้งคาบ้านทั้งแพ้ลวดยุคนี้มีมึงคนเดียวแล้วยังไงก็ออกป่ามาดื้อๆอย่างนี้เลยก็ดีขึ้นครับกลับเข้าเมืองได้แล้วครูพ่อจะยิ้มได้แล้วครับทำไมอ่ะมึงคาบ้านเลยนะพอดีมีคนคาบ้านเป็นเพื่อนแล้วอะครับคนที่เสนอหน้านำทีมหากูเมื่อวันก่อน แม่งเอ้ยคนอุตส่าห์เป็นห่วงตามหาตั้งนานกลับบ้านก็ไม่บอกกัน ส่งการบ้านครับครูสวัสดีคนนำทีมไม่ตามหาริเวอร์ต่อแล้วเหรอดูสภาพกูสิครูจะให้ไปหามันหาสกอร์ตัวเองให้เจอก่อนเฮ้ยเอเวอร์ตันคาบ้านหนึ่งศูนย์จากดิวส์บุรีฮอลแหม อยากจะขึ้น top four ศึกแพ้ทอฟฟี่ <coughs> ติดคอไม่หายเลยครับแล้วมันมีแค่สิบคนด้วยอย่ามึงแพ้สิบคนอย่าพูดดังดิคู่เขารู้กันทั้งป่าแล้ว <laughs> ที่ตอนไอริเวอร์โดนมึงดังสุดในประเทศเลยนะที่อย่างนี้ให้มาเงียบคาบ้านที่มึงล้อมันล่อมึงไวมากเชื่อเรื่องเวรกรรมตามทันไหมล่ะครูเวรกรรมเฮี้ยนี่มาไวกว่าจรวดอีลอนมัสก์อีกเชื้อคาบ้านมันแรงมากช่วงนี้ติดต่อกันเป็นไข้หวัดเลย <laughs> กูบอกมึงแล้วแมนยูกูเตือนมึงแล้วว่าอย่าออกตัวเยอะถ้าตัวเองยังไม่เตะฮะมึงโดนมากี่รอบแล้วไปก่อนนะครูเฮ้ยทางนั้นเข้าป่าปล่อยกูหลงป่าไปด้วยเลยก็ได้เฮียสภาพนี้ไม่อยากเจอใครเหมือนกันแล้วกู อะไรกันวะเนี่ยคาแม่งสองบ้านเลยดีแล้วเป็นสองทีมนี้โลกจะได้สงบสุขเอาไปทุกหน่วยกลับบ้านหาตัวเจอแล้ว